ตื่นเช้ามาหน้าไม่ล้างเลยกินแล้ว
ห้า
กินอะไร
ไอติม
กินอะไร
ไอติมมินเนี่ยน
โอ้ย
ให้ปากให้เพื่อนหน่อย
ไม่เปื้อนเลยอ่ะเต็มปากเลย
ไม่เปลี่ยน
เรียนออนไลน์ได้แล้ว
ฮะเอ้า
ไม่เอาอะไร ไม่เอาจะให้ไปโรงเรียนถ้าใครไม่เรียนอยู่บ้าน จะเอายังไง จะเรียนอยู่บ้านหรือจะเรียนอยู่โรงเรียน
เรา จะเรียนมาหมดก่อน
เรียนอยู่บ้านหรือเรียนโรงเรียน เห็นเอเชียไหม
อืม
เห็นเอเชียไหมเมื่อวานนี้
เห็นตัวเรียนออนไลน์
เออแล้วตัวเองจะเรียนไหม
เอ
เออ ตอบได้ไหม
ตอบ ได้
โอเคบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
ไม่ได้
หนูชื่ออะไร
จะบอกภาษาอังกฤษ ฮ่า
โอ้ย